สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นผมเพิ่งกลับมาหลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมานานแล้วนะครับถามไปทำอะไรจ้าไปส่งลูกหยีนะครับท่านผู้ชมถามส่งแล้วได้อะไรส่งแล้วก็ได้ให้ท่านไปรับประทานนะครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยเปิดตัววันแรกนั้นจัดส่งแทบไม่ทันนะครับแล้วก็ตอนนี้มีระดับ พันเอกนะครับก็ได้ส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้โดยสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้นั้นก็ยังคงอีลุงตุงนางสังขยานะครับท่านผู้ชมวุ่นวายไม่หยุดไม่หย่อนถามมีเรื่องอะไรบ้างจ้าทั้งเรื่องของคุณชัชชาตินะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เกิดดราม่าละอุแล้วถามดราม่าอะไรจ้าดราม่าแบนรองเท้านันยางนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางส่วนนั้นก็ save นันยางบอกว่าจะใช้นันยางตลอดไปถามปมอะไรปมที่ว่านันยางถ้าเกิดสมมติว่าลิซ่าแบ็คพิงเพลงของวงแบ็คพิงนั้นได้ยอดวิวครบ60 ล้านหรือว่า80 ล้านวิวภายใน1วันนั้นนันยางจะผลิตรุ่นนันยางอะไรวะช้างดาวพลิงบิงอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมสรุปขายดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวได้เป็นแสนแสนคู่แต่ก็มาแล้วครับท่านเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการเขียนสโลแกนนันยางนันยางนันยางก็เลยทำให้ใครบางคนนั้นไม่พอใจนะเนี่ยโยงไปถึงชัชชาติบอกนี่เป็นคนของชัชชาติใช่ไหมอะไรประมาณนี้ไอเราก็งงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงโดยแบนนันยางแล้วยังไงต่อแต่จะหันไปใช้ช้างดาวครับท่านเอาแล้วเว้ยไปหมดแล้วสมองโยงยันชัชชาตินะครับไม่รู้ว่าบ้าบอคอแตกหรือเปล่าโดยดราม่าแบนนันยางแต่จะไปใช้ช้างดาวแทนชาวเน็ตแห่งงงสนั่นครับท่านสมองไม่รู้ไปไหนหมดแล้วถามลั่นไม่รู้จริงหรือว่านันยางกับช้างดาวเนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันโดยโดนโยงยันชัชชาตินะครับท่านผู้ชมจากสโลแกนนันยางนันยางแล้วก็นันยางก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีนะเนี่ยแล้วก็ได้มีประชาชนเข้าไปถามจะผลิตถึงปีไหนมีการผลิตอีกไหมเขาก็บอกว่าอีก8ปีแล้วก็วงเล็บไว้ว่าเป็นปี2572อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะผมจำไม่ได้สุดท้ายก็โดนโยงว่าเอ๊ะเกี่ยวกับที่ประยุทธ์โดนสั่งพักงานในการเป็นนายกชั่วคุชั่วยามหรือเปล่าจนตอนหลังนั้นต้องมาเปลี่ยนนะครับจาก8ปีเพิ่มเป็น10ปีพ้นครับท่านทีนี้รอนานกว่าเดิมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เสรีพิสุทธิ์ครับท่านไม่ใช่เสรีวงษ์มนทานะครับท่านผู้ชมอันนั้นต้อง สงบปากสงบคำไปหน่อยถามใครจ้าบอกตัวผมเองครับท่านอ่านข่าวทุกวันทุกวี่นะเนี่ยเหนื่อยอย่างสุดล้นแต่วันนี้ครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บี้น้องประวิตรวงษ์สุวรรณน่วมฟันไม่เลี้ยงแก๊งสาวสวเฉาสอบยันวงทหารตำรวจนะครับใครเอี่ยวตำรวจหญิงคนนี้โดนหมดด้านตำรวจสภาเมื่อวานนี้ได้สกัดอดีตสสประชาธิปัตย์ยื่นสอบสวไม่รู้ว่าจะเป็นคุณวัชระเพชรทองอะไรสักอย่างหรือเปล่าโชว์หลักฐานเด็ดกลางสภาต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงมือคุณชัชชาติไม่ใช่ชัชชาติอีกแล้วตอนนี้ก็ถึงมือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมมือปราบหน้านิ่งจะทำอย่างไรต่อไปนั้นต้องติดตามส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมข่าวดีมาแล้วจ้าหรือจะข่าวไม่ดีนั้นไม่อาจแน่ใจ โดยค่าปรับจราจรใหม่มาแล้วครับท่านโดยข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดแล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรแล้วก็ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายค่าปรับ 4,000 บาทจากเดิม 1,000 ส่วนขับย้อนสอนจอดในที่ห้ามจอดไม่สวมหมวกกันน็อกไม่คาดเข็มขัดนิรภัยค่าปรับ 2,000 บาทคาดว่าจะใช้ใน 5 กันยายนนี้นะครับบังคับใช้จากเดิมไอ้โทษเมื่อกี้นี้ 2,000 บาทเดิมโทษปรับไม่เกิน 500 นะครับตอนนี้ขึ้นเป็น 2,000 แล้วครับท่านก็ไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายในท่ามกลางค่าไฟก็ยังขึ้นไม่หยุดหย่อนนะครับบินมาถึงเมื่อวานนะเนี่ยวันที่ 2 ดูครั้งแรกกระแทกงานกระหม่อมเลยครับท่านล่อไป 4,000 กว่านะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีครับท่านโดยตอนนี้ยุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของดราม่าสลิ่มลอดช่องอะไรตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้จะไปลอดที่ช่องไหนนั้นรู้สึกว่าจะกลับไปลอดที่เพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมประชาชนบางส่วนได้ถามเอ๊ะมีอดีตกปปสเข้ามาด้วยนะเนี่ยแล้วมันยังไงแล้วก็ได้ลงสสด้วยนั้นทำให้ประชาชนทั้งหลายแห่ต้านไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบางก็บอกว่าจะไม่สนับสนุนแล้วอะไรประมาณนี้เราก็บอกว่าให้ใจเย็นๆกันไปก่อนนะหรือจะไม่ใจเย็นนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มาที่ประวิตรวงษ์สุวรรณกันก่อนหลังจากที่ได้รักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นโดยก่อนหน้านี้เดินแบบเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็มองเอ๊ะอันนี้มันท่าเดินนกกระเรียงแบบหนูคลองเตยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับท่านหรือว่าจะเป็นแบบนี้แบบยาวลูกหยีนั่นก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันเป็นแบบเหมือนกับมนุษย์โคมันยองเมื่อ 40,000 กว่าปีก่อนหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจหลังจากรักษาการนายกได้เป็นขึ้นมานี้พลเอกประวิตรเดินปอเลยนะครับท่านผู้ชมอีกนิดเดียวแทบจะวิ่งกันแล้วครับท่านก็ได้ทำการโทรหาชัชชาติอย่างต่อเนื่องส่งหน่วยงานช่วยแก้ระบายน้ำท่วมกทมนะครับซึ่งต่างจากประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยอีกอันหนึ่งก็เนี่ยประวิตรยกหูถึงชัชชาติอีกส่งทหารช่วยกทมเก็บผักตบชวาแล้วก็เปิดทางระบายน้ำเจ้าพระยาโดยก่อนหน้านี้นะเนี่ยไม่รู้ว่ามีใครบางคนนะครับท่านผู้ชมสร้างความงุนงงให้กับคนทั่วประเทศเลยปมอะไรจ้าปมที่ว่าขอให้ประชาชนหนึ่งคนนั้นช่วยไปเก็บผักตบคนละ3อะไรว่าต้นนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะเนี่ยมันจะได้กลับมาอีกไหมนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็สะท้อนถึงหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกประยุทธ์นี่มีจุดเด่นอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามตรงไหนจ้าตรงที่ทำให้พลเอกประวิตรดูดีนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรนี้รู้สึกว่าจะเข้าใจการเมืองมากกว่าอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้ตอนนี้กองเชียร์ของพลเอกประยุทธ์นั้นหลงเข้ามาฟังอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางแต่เราก็อาจจะดีใจได้ไม่นานนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เขายื่นส่งเอกสารไปแล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ส่งภายใน15วันปมที่อยู่เกิน8ปีหรือยังอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมลาดไม่ไปไล่ไม่ลงอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลูกหยีขนาด250กรัมนี้มูลค่า140บาทนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้500กรัมครับท่านอันนี้เป็นกรัมนะครับที่เป็นหน่วยหลักกิโลไม่ใช่ว่ากรัมเวนแต่อย่างใดถามเท่าไหร่จ้า ลืมเลยกู ขนาดนี้ก็ เท่าไหร่วะ240 บาทนะครับท่านผู้ชม500 กรัมส่วนค่าส่งนั้น40 บาทเดี๋ยวลิงก์ไลน์ผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ครับท่านก็ต้องขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่สั่งมาเมื่อวานอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงท่านนายพันเอกคนนั้นด้วยนะครับตอนนี้น่าจะจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนตอนนี้มีเรื่องอะไรอีกจ้าโดยตอนนี้เปิดตัวเฮียกวงแล้วนะครับหรือว่านายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เนี่ยทิ้งประธานกลุ่มสหพัฒน์แล้วก็เตรียมเปิดตัวแคนดิเดตนายกสร้างอนาคตไทยเร็วๆนี้ครับท่านแล้วตอนนี้มีใครเป็นแคนดิเดตอีกนายกรณ์จาติกาวนิชนะครับท่านผู้ชมตอนนี้จ่อผงาดแล้วครับท่านไม่รู้ว่าจะผงาดแบบไหนโดยกรจ่อผงาดนั่งหัวหน้าพรรคแล้วก็แคนดิเดตชิงนายกหงายไพ่เตรียมดันกรผงาดหัวหน้าพรรคนะเนี่ยสำหรับพรรคชาติพัฒนาโดยชาติพัฒนาไปถึงไหนบอกยังไม่รู้ว่าชาติไปถึงไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากระแสข่าวบางกระแสนั้นบอกว่าอาจจะให้กรจติกาวนิชนี้โดยตอนนี้เทพรรคกล้าแล้วนะครับหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่แล้วก็ได้มีการบอกนะเนี่ยว่าจะขนคนมาอีกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีแล้วก็บอกว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคกล้าพัฒนาชาติหรือว่าพรรคกล้าชาติพัฒนาอะไรสักอย่างนี้หรืออะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมไอเราก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วพรรคกล้าจะเป็นอย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านนายสุวัสดิ์ลิปตาพันลบนั้นตอนนี้เป็นประธานที่ปรึกษาอะไรนี่ก็จ่อที่จะให้นายกรนี้ขึ้นมาเป็นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้ว่าเฮ้ยหมอวรงค์เป็นอย่างไรบ้างเงียบหายไปเลยนะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้การเลือกตั้งสูตรหาร500นั้นรู้สึกว่าจะ drop ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะมุ่งลงเมนไปแล้วนั้นก็อาจจะทำให้หมอวรงค์นั้นเจ็บปวดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติส่งลงได้หลายเขตนั้นมันก็จะได้ถามได้อะไรถ้าเป็นสูตรหาร500ไม่ได้ลูกหยีนะครับลูกหยีนี่ต้องซื้อแต่ถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์หลังจากจะกินนั้นผมก็จะส่งไปให้แล้วก็เรียกเก็บเงินปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เกี่ยวกันแต่อย่างใดก็ต้องจับตามองสถานการณ์อีกทียุ่งเหยิงไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้ขอแถลงเรียนข่าวเรื่องนี้แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้10ตำรวจโทหญิงอะไรทำนองนี้นั้นรู้จบตีจริงหรือไม่จริงนั้นไม่รู้นะเนี่ยแต่ว่า คนที่โดนคารากระซังนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นอะไรวะ10 ตีครับท่านถามเมื่อเรื่องมันเป็นอย่างไรโดยสถาบันราชภัฏนะครับท่านผู้ชมสมัยก่อนเขาใช้คำว่าสถาบันราชภัฏตอนนี้มหาลัยราชภัฏแล้วมั้งบอกว่า10โทนี้ที่เกิดปัญหาคลากระซังนี้ไม่ได้จบปริญญาตรีที่นี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าจบอะไรรู้ไหมจบปริญญาโทครับท่านเอาแล้วเว้ยตอนนี้ โอ้โหการศึกษาสูงนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้มีการเทียบกันอย่างไม่หยุดยั้งเลยนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะทำไม10ตำรวจโทมีสิทธิ์เรียกเอาทหารซึ่งก็คือ10โทนั้นมาเป็นทหารรับใช้ในขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตจเรตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผู้ชมสมญานามนั้นคือวีรบุรุษนาแกก็ยังบอกเลยระดับผมยังไม่มีแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ใครหลงเข้ามาฟังนั้นเอี่ยวกับคนที่อาจที่จะคลากระซังหรือไม่แน่ใจ โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับท่านหลังจากปราบปรามนายศรีสุวรรณนะและก็ตอนนี้ทำท่าทำทางจะยุบสมาคมแหล่ไม่รู้สมาคมแหล่นั้นไม่รู้สมาคมไอ้สีมันจะโดนยุบไปเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไรไม่แน่ใจแล้วก็ก่อนหน้านี้นั้นศิระปารีณานะครับท่านผู้ชมมุ่งลงเมนกันหมดเลยจากมือปราบคนนี้หรือเปล่านั้นไม่รู้เหมือนกันแต่อันนี้เสรีพิสุทธิ์หึ่มเรียกสอบกาวนะครับท่านผู้ชมรูดกูดรูดกาวกันเลยทีเดียวไขปริศนาเส้นทาง10ตำรวจโทหญิงนี้มีการพบพระพบแพทย์กับทหารรับใช้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะหึ่มเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดครับท่านโดยทั้งหมดนี้รวมไปถึงผบ.ตร.ผู้ซึ่งอนุมัติก็ไม่รู้ว่าผบ.ตร.คนไหนนะครับท่านผู้ชมโยงไปยันทางกองทัพอะไรกันเลยนะเนี่ยไอ้เราก็จะพูดมากไปกว่านี้ก็เดี๋ยวซวยอีกหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมขณะเมื่อวานนี้หนุ่มกรรชัยยังต้องบอกท่านเสรีขอบคุณมากนะวันนี้ผมอาจจะพูดอุ้ยเยอะหน่อยนะท่านอย่าว่ากันนะถามเพราะอะไรเพราะรอบก่อนนั้นหนุ่มกรรชัยอุ้ยกลางรายการพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกอุ้ยอะไรก็ส่งผลให้หนุ่มกรรชัยนั้นเดือดดาไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมก็น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวว่าจะจบลงอย่างไรส่วนตอนนี้มาที่ลีน่าจังครับท่านหลังจากที่ไปออกรายการแฉได้2เทปนะครับท่านผู้ชมสัปดาห์ละครั้งโดยสัปดาห์แรกนั้นมดดำคชาภาครับท่านลูกชายของสุชาติตันเจริญ ประธานสภารองประธานสภานะครับท่านผู้ชมตอนนั่งอ่านข่าวอะไรประมาณนี้ผมก็นึกว่าเป็นท่านสุชาติทุกทีเลยแล้วมันยังไงก็บอกว่าถ้าเกิดสมมุติยอดไลค์ถึง 20,000 นี้จะให้ ลีน่าจังมาออกนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้มาได้2เทปครับท่านงานเข้าเลยเว้ยเฮ้ยโดยลีน่าจังออกรายการแฉ2เทปทำทัวร์ลงละอูมดดำกราบขอโทษกรมราชทัณฑ์จะไม่มีการนำเสนอข่าวลีน่าจังให้มาอ่านข่าวอะไรอีกครับท่านร้อนฉาไม่หยุดหย่อนหลังจากออกมา2เทปเป็นประเด็นละอุนะครับท่านผู้ชมล่าสุดมดดำขอโทษกรมราชทัณฑ์จะไม่มีการนำเสนอลีน่าจังอีกจากนี้ทางรายการจะติดต่อขอเข้าพบกรมราชทัณฑ์เพื่อขอโทษแล้วก็รู้สึกเสียใจโดยคุณลีน่าจังได้ทำการเปิดเผยออกมานะครับว่าได้ทำการได้เคยมุ่งหน้าเข้าสู่เรือนจำเมื่อประมาณปี 2538 นะครับถ้าจำไม่ผิดจำผิดขออภัยด้วยนะครับคุณลีน่าจังแล้วมันยังไงโดยลีน่าจังได้บอกรายการแฉแล้วก็บอกว่ามีการใช้อะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พวก Forex 3D อะไรนี้บอกว่ามีการเทรดอะไรกันประมาณนี้แล้วมดดำคชาภาก็บอกไม่มีหรอกนะแบบนั้นฉันไม่เชื่อว่าไม่มีสุดท้ายก็ตอนนี้บันเทิงเริงลื่นเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วก็ได้มีการแย้งตลอดว่าไม่เป็นความจริงยังไงก็ไม่เชื่อเรื่องนี้ผมได้ฟังแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราก็ไม่เชื่อเรื่องที่จะไม่ไปยื่นประกันพิงกี้เนื่องจากพี่สะใภ้จะฮุบสมบัติเราแย้งทุกคำพูดเราไม่เชื่อไม่ใช่เขาพูดซึ่งเขานี้ที่นี้คือลีน่าจังนะครับไม่ใช่ว่าลีน่าจังพูดแล้วเราจะไปหมดเราแย้งเรื่องทุกเรื่องที่เขาพูดอะไรประมาณนี้ในฐานะในนั้นก็ขอโทษกรมราชทัณฑ์ที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้จับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวโดยลีน่าจังนั้นได้ทำการออกบอกมาว่ามีการใช้โทรศัพท์อะไรในเรือนจำนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตั้งแต่ปี 62 นั้นท่านไพบูลย์คุ้มฉายาได้ รู้สึกว่าปราบปรามเฮี้ยนเตียนกันไปหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้แม้แต่ไอ้นั้นก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมที่ใช้จุดไฟแล้วก็อะไรสักอย่างนั้น แทบจะหากันไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ถามรู้ได้อย่างไร ไปสอบสัมภาษณ์ที่นั่นมาใช่ไหมบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไปปรึกษาประชาชน รวมถึงฟังหลายๆภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอีกที ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือส่วนตอนนี้ หลังจากที่นายสมคิดเปิดตัว นายกรณ์ก็เปิดตัวอะไรก็ว่ากันไป ประชาธิปัตย์ไม่ยอมสูญพันธุ์เว้ยเฮ้ยเปิดตัวเอสุชัชวีลุยเลือกตั้งใหญ่สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็คุมกทมนะครับท่านผู้ชม โดยก่อนที่ดรเอจะเข้ามานี้คนที่คุมกทมของประชาธิปัตย์คือใครแล้วนะ คือรองหัวหน้าพรรคถามรองคนไหน รู้สึกว่าเป็นนายปรินนะครับ ปินนามสกุลอะไรแล้ววะปานิชพักนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายโดนปัญหาลูซีเบลลูทเวลเคลก็ตอนนี้คลากระซังนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรก็ต้องจับตามองต่อไป ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าฐานเสียงประชาธิปัตย์ในกทมนั้นยังจะมีอยู่อีกมากน้อยหรือไม่อย่างไรไม่อาจแน่ใจ แต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้มีอดีตกปปสนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากลับใจหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยได้ทำการเข้าพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมบรรดาแฟนคลับแฟนเขิบนั้น ก็แห่ประท้วงไม่หยุดยั้งบางก็บอกว่าไม่เป็นไรนะเขาไอ้นั้นแล้วเปลี่ยนไปแล้วมันหลายปีแล้ว บางคนก็บอกว่าแบบนี้มันไม่ดีนะเนี่ยไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมได้ลงสสด้วยจังหวัดถ้าจำไม่ผิดสมุทรสาคร ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยอีกทีนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจริงๆส่วนตอนนี้มาที่เรื่องนันยางอีกสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมดราม่านันยางโปรโมทรองเท้ารุ่นพิเศษช้างดาวพลิงหลังจากที่แบ็คพิงนั้นทำเพลงนะครับวันเดียวทะลุ 60-80 ล้านวิวกันเลยทีเดียว ชาวเน็ตจวกเนี่ยแซะปม8 ปีทำไม หลังจากที่มีการไปถ่ายถามว่ารองเท้าแตะสีชมพูดำจะผลิตอีกไหม เขาก็บอกว่าไม่ผลิตอีกภายใน 8 ปีแล้วก็วงเล็บ 2573 นะครับท่านผู้ชม สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างก็โดนโยงการเมืองแซะ 8 ปีนะเนี่ยชาวเน็ตเสียงแตกผุดแฮชแท็กแบนนันยางกับ save นันยาง แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้เจอแล้วโดยถ้าเกิดเพลงใหม่ของแบ็คพิงยอดวิวถึง 80 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง จะผลิตช้างดาวสีชมพูดำหลังจากที่บอกว่าหยุดผลิตอีก 8 ปีอะไรประมาณนี้ก็โดนโยงเรื่องการเมืองนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาแล้วครับท่านเปลี่ยนเป็นจากไอ้8 ปีนี้โดยมีการโยงไปเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์นะเนี่ยว่าแซะอะไรหรือเปล่า แล้วก็โยงยันชัชชาติเลยเพราะชัชชาติสิทธิพันธ์นะเสื้อทำงานทำงานทำงานนะครับ และไอ้นี้ทำอะไรนันยางนันยางนันยางคนก็เอาไปนั้นอีก บอกว่า สนับสนุนชัชชาติอะไรหรือไม่อะไรประมาณนี้เราก็งงว่าไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุนี้ได้อย่างไร ถึงขนาดตอนนี้เว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าไปหลงยุคมาจากไหนนะครับท่านผู้ชมเป็นมนุษย์โคมันยองกับชาติมาเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ โดยลั่นว่าจะแบนนันยางไม่รู้ว่ากลุ่มไหนนะเนี่ยแบนนันยางจะไปใช้ช้างดาวแทนแล้วไม่เอาแล้วนันยาง มันมั่วไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม ถามว่ามั่วเรื่องอะไร โดย แบนนันยางแต่จะไปใช้รองเท้าช้างดาวแทน ชาวเน็ตแห่งงสนั่นหวั่นไหวครับท่านสมองไปหมดแล้วมั้งลั่นไม่รู้จักจริงหรือไม่รู้เรื่องอะไรจ๊ะเรื่องที่ว่านันยางกับ ช้างดาวเนี่ยเป็นบริษัทเดียวกันนะครับท่านผู้ชมยงยันชัชชาติจากสโลแกนนันยางนันยางนันยางเข้าไปสู่ทำงานทำงานทำงานอะไรประมาณนี้ก็หมดคำจะพูดจริงๆนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีงงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากที่ทิ้งสุเทพแล้วมาเข้าพรรคเพื่อไทยนั้นแฟนคลับก็ไม่ค่อยปลื้มนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนั้นช่างไปก่อนแต่อันนี้แฟนคลับไม่ปลื้มแรงเว้ยเฮ้ยหลังจากประยุทธ์โดนเทจากป้าคนหนึ่งนะเนี่ยที่อยู่อยุธยารอบก่อนโดนทัวร์ลงเวทีหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ก็ออกมาอีกบอกโกรธเหลือเกินตอนแรกแล้วตอนหลังเป็นอย่างไรตอนหลังไม่โกรธแล้วแต่ว่าบอกว่าตำรวจนะเนี่ยโกรธตำรวจแทนนะครับท่านผู้ชมถามสาเหตุมาจากอะไรจ้ารู้สึกว่านายโบ้เสกสกลเนี่ยครับท่านผู้ชมจะเป็นคนไปเคลียร์ป้าคนนั้นก็เงียบไปครับท่านแล้วบอกว่าไม่โกรธแล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงการเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยตอนนี้สถานการณ์เริ่มจะวิกฤตแล้วหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับถ้าเกิดประยุทธ์ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกนี้ซึ่งผมก็แอบเชื่อในใจนะว่าเผลอๆอาจจะได้กลับมานะเนี่ยเวลาแห่งความสุขของเรามันช่างสั้นนักนะหรือว่าถ้าเกิดยาวมันก็ดีนะแกท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ได้มีประชาชนบางกลุ่มแล้วเนี่ยสะกิดพลเอกประวิตรเดินอยู่แล้วก็เข้าไปหอมแก้มก็มีนะครับท่านผู้ชมแล้วสะกิดว่าอะไรเนี่ยนายกป้อมอยู่เป็นนายกตัวจริงไปเลยถามเป็นกี่ปี150 ปีครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยถ้าเกิด150 ปีนี้ตอนนี้พลเอกประวิตรอายุประมาณ70 กว่านี้ ก็น่าจะเพิ่งเข้าวัยกลางคนนะครับท่านผู้ชม72 14โอ้โหแม่มึงเอ้ยอีก90 ปีครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ก็ไอ้ลุงตุงนางไม่หยุดยั้งส่วนงานนี้มีหนาวอย่างที่แถลงไปแล้วนั้นพ่อมาแล้วจ้าเสรีพิสุทธิ์รับไม้ต่อคดี10ตำรวจโทหญิงลั่นเจอแน่ตั้งแต่หัวยันหางครับท่านโดยหัวยันหางตอนนี้ก็มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายทหารชั้นผู้ใหญ่อะไรต่างๆนานาด้วยนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ต้องติดตามสถานการณ์ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนอันนี้ไม่ต้องติดตามครับท่านฟันไม่หลุดหยุดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเคี้ยวกันเพลินเลินเรื่องกันเลยทีเดียวโดยขนาดบรรจุ250 กรัม140 บาทครับท่านส่วน500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลนี้240 บาทนะครับท่านผู้ชมค่าส่ง40 บาทก็จึงเป็นสิ่งที่ผมเอามานำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังกันครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนเพื่อที่จะไปกินลูกหยีต่อจึงขอสวัสดีครับผม